อ่าวันนี้คุณครูก็จะมาพาเด็กๆทำคลิปดูเอ็ทนะคะ เด็กๆแตะเข้าไปที่ลิงก์ที่คุณครูให้ค่ะ จากนั้นนะคะไปกดที่ สาม จุดค่ะ ค่ะ แล้วก็เลือกคำว่าดูเอ็ทนะคะ อ่าจากนั้นไปเลือกเอฟเฟกต์ค่ะ ชอบเอฟเฟกต์แบบไหนก็เลือกได้เลยนะคะ พอเราเลือกเอฟเฟกต์เสร็จใช่ไหมคะ ก็จะเข้ามาสู่หน้าของการบันทึกนะคะ เด็กๆไปตั้งค่าไมค์ให้เปิดไว้นะคะ แล้วก็ค่อยแตะที่ปุ่มสีแดงค่ะ อ่า แล้วก็เริ่มทำการ reaction นะคะ อืม นะคะ แล้วก็บอกชื่อปุ่มให้มันถูกนะคะ เนื่องจากว่าคุณครูเซตไว้ว่าเด็กๆจะต้องตอบถูกทุกปุ่มนะคะ แล้วก็ reaction มา ถ้าดีใจ ขอแบบ เอ่อ ดีใจสุดๆนะคะ หรือในสไตล์ของเด็กๆเองนะคะ อ่า นะคะ จากนั้นนะคะ เด็กๆก็ไปตั้งค่าระดับเสียงค่ะ ให้ อ่า เสียงด้านบนนะคะ ดังกว่าเสียงด้านล่างนะคะ จะได้เป็นเสียงเด็กๆเด่นขึ้นนะคะ แล้วก็กดคำว่าถัดไปค่ะ แล้วก็ไปตั้งชื่อโพสต์นะคะ